สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรดา ชาแนลค่ะ วันนี้เราเก็บลูกท้ออีกแล้ว แม่ไข่ตั้งเยอะแล้วแม่ชอบหรือเปล่า ชอบกินหรือเปล่า ชอบเนาะ อันนี้พันธุ์เอามาจากอินเดียนะคะ วันเมื่อปีห้าหกเราไปอินเดีย แล้วเราเอาเม็ดมาปลูกค่ะ ประมาณตอนนี้ประมาณเก้าปีแล้วค่ะ เก้าปีเราได้กินมาสามปีแล้วค่ะแม่ไข่ชอบนะ ชอบเนาะ อีกสามวันสุกแล้วเราจะกินกันนะคะ เราได้จำนวนมาก เราได้จำนวนมากเลยนี่ค่ะ หนึ่งตะกร้า นี่ค่ะ หนึ่งตะกร้า นี่ค่ะ ที่ตั้งแต่ได้มานี่เก็บเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ ได้หนึ่งตะกร้าแล้วนี่ไงนี่ลูกใหญ่ๆ นี่ลูกโต แต่ตอนนี้ยังไม่สุกค่ะ อีกประมาณสัก สามวัน สามวันถึงสี่วัน ก็จะสุกได้ที่ ค่ะ ได้หนึ่งตะกร้าเลยนี่ค่ะ ลูกท้อโตโต ท้อโตโตของเรา ยังมีอีกค่ะ บนต้นยังมีอีก แต่ยังเก็บไม่หมด วันนี้พอแค่นี้เพราะมันยังไม่สุกดี ถ้าชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุรดาด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ